สภานักเรียนโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย ขอเสนอโครงงานคุณธรรมห้องน้ำสวยถูกหลัก 5 ส ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็คือห้องน้ำเนี่ยมีความสกปรกและไม่มีสบู่ล้างมือเพื่อสุขอนามัยเลยค่ะ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากนักเรียนเนี่ยไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำค่ะ โครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรักษาความสะอาดของห้องน้ำและเพื่อให้ห้องน้ำในโรงเรียนของเราถูกหลัก 5 สค่ะ โดยมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้แก่ 1. เชิญชวนนักเรียนทุกคนให้ช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ 2. ตั้งกฎกติกาในการใช้ห้องน้ำร่วมกัน 3. นำสบู่และกระดาษห่อผ้าอนามัยมาติดตั้งเพื่อความสะอาดและสุขอนามัย 4. รณรงค์การรักษาความสะอาดของห้องน้ำตามหลัก 5 ส เช่น การทำคลิปวิดีโอหรือป้ายประชาสัมพันธ์ 5. ติดตามผลบันทึกรายวันและปรับปรุงแก้ไขค่ะ และ 6. ประเมินและสรุปผลค่ะ โดยโครงงานของเรามีกลุ่มเป้าหมายเชิงปริมาณคือ นักเรียนจำนวน 1,020 คน และเป้าหมายเชิงคุณภาพ คือนักเรียนรักษาความสะอาดของห้องน้ำได้ถูกหลัก 5 สค่ะ โดยจะใช้ตัวชี้วัดตัวความสำเร็จคือ ห้องน้ำถูกหลัก 5 ส มีสบู่ล้างมือครบทุกห้อง มีวิธีการวัดผลจากการสังเกต และติดตามการบันทึกความสะอาดเป็นรายวัน และใช้เครื่องมือวัดผลเป็นใบบันทึก การติดตามตรวจสอบความสะอาดของห้องน้ำแต่ละห้อง โดยพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ นักเรียนรักษาความสะอาดของห้องน้ำตามหลัก 5 ส และมีคุณธรรมเป้าหมายคือการมีวินัยค่ะ ซึ่งหลักธรรมที่นำมาใช้ในการดำเนินโครงงานคือ วิมังสา กล่าวคือ ความหมั่นสอดส่องในเหตุผลของสิ่งนั้นค่ะ สภานักเรียนโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย ปีการศึกษา 2567 ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง และขอจบคลิปนำเสนอ ห้องน้ำสวยถูกหลัก 5 ส เพียงเท่านี้ค่ะ